สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาเป็นเด็กน้อยวัยเพียงแค่ 15 เธอเดินตามความฝันของตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะจนวันนี้นะคะน้องเข้าสู่วงการบันเทิงเรียบร้อยแล้วและกำลังจะมีผลงานซีรีส์วายค่ะคุณผู้ชมกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าเพียงสบตาและละครอีกหนึ่งเรื่องนะทางช่อง 7 SD ทุกอนูฤทัยค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเป็นสาวสวยอนาคตไกลนะคะขอต้อนรับค่ะน้องสาลี่ชนิดาภานพคุณกิจจากราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาลี่อายุ 15 ปีเอง
ใช่ค่ะเพิ่ง15ค่ะ
ค่ะ หมาดๆเลย
หมาดๆเลยค่ะ
นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องเดินตามความฝันของตัวเองมาโดยตลอดจริงๆแล้วต้องถามกันอย่างนี้ว่าเรามีความฝัน อะไรบ้างน้องสาลี่คะ
ความฝันของหนูนะคะ คือการได้เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ลิซ่าค่ะ
โอ
แล้วหนู้ก็ชื่นชอบการร้องเพลงการเต้นมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ก็เลยแบบฝึกฝนมาตลอดเพื่อที่จะทำความฝันให้สำเร็จค่ะ
และตอนนี้ล่ะคิดว่าความฝันของตัวเองเนี่ยเริ่มเดินทางไปถึงขั้นไหนล่ะคะ
หนูรู้สึกว่าเราเดินทางมาถึง ก้าวหนึ่งแบบได้เริ่มเข้าวงการแล้วค่ะ เพราะว่าหนูก็ได้มีโอกาสได้ไปแสดงละครแล้วก็ได้ร้องเพลงในรายการมงลงไมค์ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเราได้ร้องเพลงในที่ที่เราต้องการมากจริงๆค่ะ
โอ้นี่คือความฝันของตัวเองที่กำลังเดินตามความฝันไปเรื่อยๆด้วยเห็นบอกว่าย้อนกลับไปเนี่ยรู้ว่าเรามีความฝันชื่นชอบเรื่องของวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ10
ใช่ค่ะ
ขวบอะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
10 ขวบนี่ก็คือเริ่มรู้ตัวแล้วว่าอยากเป็นศิลปิน
ค่ะ
พอประมาณ 11 ขวบหนูก็บอกแม่แล้วก็ฝึกร้องเพลงฝึกเต้น ก็คือตอนนั้นยังแบบร้องไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากเป็นเราต้องมุ่งมั่นแล้วก็ทำให้ได้ก็เลย้ฝึกมาตลอดจนประมาณ
โอ
13 ค่ะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปประกวดนางงาม Next Universe
โอ
ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วก็เป็นก้าวที่คิดถูกจริงๆค่ะ
้ ค่ะ
เพราะว่าได้เริ่มเข้าวงการณตอนนั้นเลยค่ะ
คือ Next Universe เนี่ยต้องบอกว่าเป็นน้องๆรุ่นเดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคำถามเขาโหดมากนี่คะ
จริงค่ะ เหมือนคำถามพี่
ค่ะ
MU ใหญ่เลยค่ะ
จริง แล้วยังไงอะหนูฝ่าฟันยังไงบ้างคะ
คือหนูไม่เคยแบบแทบไม่ได้ติดตามนางงามมาก่อน แล้วก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังมาในอยู่ part ใหม่ part นางงาม หนูก็เลยได้ไปเรียนไปฝึกแล้วก็ศึกษาค่ะ
อืม
แบบพี่
ค่ะ
MU รุ่นก่อนๆว่าเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็นางงามเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ถ้าเราอยากได้เราต้องทำอะไรบ้างค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก้าวที่แข็งแรงก้าวที่แข็งแกร่งบนเวที Next Universe หนูได้รับรางวัลอะไรคะ
ได้รับรางวัล Second Runner Up ค่ะ ก็คือรองชนะเลิศอันดับ 2 Next Universe รุ่น Teen Age ค่ะ
หลังจากนั้นมงลงศีรษะเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะผลงานในวงการบันเทิงต่างๆนานาก็มีเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของละครเริ่มต้นเล่นละครเรื่องแรกคือเรื่องอะไรคะน้องสาลี่คะ
เรื่องพิภพมัจจุราชทางช่อง 7 ค่ะ ก็คือเรื่องแรกเลยหลังจากที่หนูฝึกแคสลองแบบมาหลายบทมาก เป็นละครเกี่ยวกับละครคุณธรรมค่ะ แบบคนทำผิดตกนรกคนทำดีขึ้นสวรรค์ ซึ่งหนูรับบทเป็นลูกสาวคุณพ่ออำมหิตค่ะ
ค่ะ
มาจากเรื่องจริงก็คือคุณพ่อฆ่าลูกค่ะ
โอ
บทแรกก็คือโหดเลยแบบเลือดสาดเลยค่ะ
้ คือจากหน้าสังคมหน้าข่าวทั่วไปมาสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษถูกไหมคะและด้วยความที่การเล่นละครเรื่องแรกน้องสาลี่มีพื้นฐานเรื่องของการเล่นละครมายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็ฝึกมาก่อนค่ะ จริงๆ หนูฝึกการแสดงมาจากการอยากเป็นศิลปิน เพราะว่าเราต้องใช้
ค่ะ
inner ค่ะ แล้วก็ตอนแรกๆนะคะ หนูแบบร้องเพลงอะไรอารมณ์มากค่ะ หนูก็เลยลองฝึกแล้วก็ได้ไปเรียนที่กันตนาด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสได้ cast บทค่ะ
โอ้แล้วก็มีพื้นฐานเรื่องของการแสดง
ใช่ค่ะ
ให้คะแนนเต็ม10ในบทบาทของลูกสาวของคุณพ่อใจร้ายเนี่ยในพิภพมัจจุราชให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะน้องสาลี่คะ
หนูให้สัก 5ค่ะ
ทำไมให้น้อยจังอะให้ครึ่งเดียวเอง
เพราะว่ามันเป็นบทแรกแล้วค่ะแล้วหนูตื่นเต้นมากๆ คือตอนนั้นหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่ากล้องหนูต้องมองกล้องไหนบ้าง
ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกว่า ช่วงแรกๆเราก็มีหลายเทคเพราะว่าเรายังประสบการณ์น้อยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้5เพราะว่ารู้สึกผ่านมาได้ ออกมาแล้วก็คือยอด engage ดีค่ะ
นี่หลังจากนั้นก็ต้องพัฒนาเรื่องของฝีมือการแสดงมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะหลังจากเล่นพิภพมัจจุราชแล้วละครเรื่องต่อๆไปมีเรื่องอะไรต่อ
ใช่ค่ะ หลังจากเล่นพิภพมัจจุราช
ค่ะ
ก็ทางกันตนาก็ติดต่อมาให้เล่นเป็นนางเอกตอนเด็กในเรื่องทุกอณูฤทัยทางช่อง 7เหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหคือเรื่องนี้นะคุณผู้ชมเป็นละครฟอร์มยักษ์ของทางช่อง 7 SD เลยนักแสดงนำนะฮะน้องจินจินนะแล้วก็น้องฮาน่าลีวิตคุณเล่นเป็นน้องฮาน่าตอนเด็กเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นบท ในเรื่องนะคะจะเป็นแนวย้อนยุคหน่อยหนูก็เป็นนักเรียนค่ะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วบทความท้าทายก็คือหนูต้องกระโดดลงคลองค่ะไปว่ายน้ำช่วยเพื่อนแล้วทีนี้ก็เกิดการทะเลาะกันเป็นการย้อนว่าอดีตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมนางเอกถึงแบบโกรธคนคนนี้ค่ะ
โอ้โห ค่ะ อ๋อ โอ้น่าติดตามมากแล้วเรื่องของการว่ายน้ำล่ะทำไมไม่ใช้ stand-in คะคือว่ายจริงเลยเหรอน้องสาลี่
ว่ายจริงว่ายในคลองเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกว่า ตอนโทรมาแม่ถามว่าสาลี่ว่ายน้ำได้ไหม
อ่า
หนูก็เลยบอกว่าได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้หนูกลับไปฝึกว่ายน้ำก่อนลง จริงๆ หนูไม่เคยกระโดดว่ายคลองมาก่อนนะคะนี่คือครั้งแรก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นบทที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างกับการเล่นฉากหรือว่าซีนที่มันค่อนข้างหวาดเสียวน่ากลัว
ตื่นเต้นค่ะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบว่าชูชีพหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
อื
แต่หนูทำเต็มที่เพราะว่าโอกาสมาถึงแล้วเราก็ต้องพร้อมค่ะ
ม ค่ะ นะคะเรียกว่าเป็นนางเอกตอนเด็กด้วยกดดันไหมคะเพราะว่าละครนางเอกเนี่ยโดยเฉพาะตอนเด็กเนี่ยเขาก็จะถูกวางไว้นางเอกอดีตจะมีปมต่างๆจนถึงยุคปัจจุบันแบบนี้คาดหวังยังไงบ้างกับบทบาทนางเอกตอนเด็กคะ
หนูรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดตัวละครออกมาให้ดีที่สุด ให้เป็นนางเอกที่เรารู้สึกว่าเนี่ยคือช่วงวัยเด็กของเขา เขามีความรู้สึกยังไงอยากแสดงออกมาให้คุณผู้ชมเห็นค่ะ
อืม เดี๋ยวเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
ละครเรื่องนี้จะ on air แล้วนะคุณผู้ชมคะทุกอณูฤทัยทางช่อง 7 SD ฝากผลงานของน้องฮาน่าด้วยฝากผลงานเห็นไหมเป็นฮาน่าแล้วฝากผลงานของน้องสาลี่ด้วยนะฮะได้เจอพี่ฮาน่าบ้างไหม
ค่ะ ยังไม่ได้เจอค่ะเจอแต่พี่จินนะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
โอ้
เล่นแบบพระเอกนางเอกค่ะ
ค่ะอ๋อเราเป็นนางเอกตอนเด็กแล้วเราก็ไปเจอกับ
พระเอกใช่ค่ะ
พระเอกแต่ว่าพี่ฮาน่าอาจจะไม่ได้เจอเพราะเขาเป็นเราตอนโต
เราจะมาปะทะกันไม่ได้
อ้าวสินะอยากให้นะคะน้องฮาน่าเจอกับน้องสาลี่สักครั้งหนึ่งนางเอกตอนเด็กตอนโตนะคะน่าจะสนุกเลยฝากติดตามด้วยรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าเด็กสาวคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนอกจากเรื่องของงานแสดงนะคะพิภพมัจจุราชแล้วทุกอนุฤทัยแล้วอีกหนึ่งซีรีส์ที่ถูกจับตามองนั่นคือซีรีส์วาย ถูกไหมคะเพียงสบตาเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้คะ
ใช่ จะบอกว่าเป็นซีรีส์ที่หนูรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าได้ออกทุกตอนเลย
อ่า
แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ เป็นบทบาทเข้ากับ character เราก็คือเป็นช่วงมัธยมค่ะ
ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามีหลาย part มากทั้ง part มหาลัยคู่วายคู่ยูริ
อืม
ซึ่งหนูรับบทเป็นแวนด้าค่ะ จะเป็นเพื่อนพระเอกนายเอกสมัยมัธยมแบบเอ้ยมัธยมเลย
ค่ะ อืม อ่า
แล้วทีนี้ สิ่งหนึ่งที่หนูชอบมากคือ
ค่ะ
เขาเป็นแนวร้ายๆหน่อยค่ะ
แวนด้าเนี่ยเหรอแวนด้า
แวนด้าร้ายเลยค่ะ
ค่ะ
ในกลุ่มจะเป็นแบบแก๊งเพื่อนสาวเคยดู Mean Girls ไหมคะ
อ่า
แบบนั้นเลยค่ะ
นี
เนื้อ่เรื่องจะเกี่ยวกับการแย่งชิงตำแหน่งประธานนักเรียนค่ะ แล้วแวนด้าเนี่ยจะขัด พระเอกตลอด ไม่ว่าพระเอกจะทำอะไรเนี่ยจะไปขัดจะแบบวางแผนให้เขาไม่ได้เป็นประธานนักเรียน
ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งนี้ค่ะจะทำให้พระเอกกับนายเอกเนี่ยเกิด moment กัน ก็อยากฝากทุกคนติดตามนะคะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงแล้วก็ความร้ายกาจของแวนด้าค่ะ
แต่ยังไม่จบแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าซีรีส์วายเพียงสบตายังมีรายละเอียดอีกมากมายรวมไปถึงความละเอียดอ่อนของตัวละครที่มีชื่อว่าแวนด้ารับบทโดยน้องสาลี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันต่อค่ะว่าตัวละครนี้มีเสน่ห์อย่างไรบ้างช่วงหน้าเบรกหน้าเจอกันค่ะ มาต่อกันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้กำลังสนุกเลยนะฮะกับบทบาทของแวนด้าค่ะรับบทโดยน้องสาลี่นะฮะกับซีรีส์วายเรื่องเพียงสบตาทาง GMM 25 นั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าแวนด้ายากไหมฮะกับบทนี้
บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ เพราะว่า
ไม่ยาก
มีความร้ายในตัวค่ะ
ค่ะ
ก็คือแวนด้าจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนที่ร้ายเพราะว่าเขาใจร้ายค่ะ
ค่ะ
แต่เขาทำไปเพราะว่าเขาเนี่ยรักเพื่อน แล้วเขาก็อยากให้นายเอกเนี่ยได้เป็นประธานนักเรียน แต่ด้วยสาเหตุอะไรก็ต้องไปดูกันนะคะ ซึ่งตัวแวนด้าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ รักเพื่อนมาก และเป็นคนกล้าหาญเป็นแบบแมนแมนเลยปกป้องเพื่อนเลยค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ
ปกป้องเพื่อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งซีรีส์วายเนี่ยเป็นแนวเขาเรียกว่าเป็นแนวถนัดด้วยไหมเพราะว่าเป็นรุ่นนักเรียน ถูกไหมคะเหมาะกับอายุหนูด้วย
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นหนูเลยเพราะว่าหนูอยู่ม.4 แล้วก็ในเรื่องก็คือม.ปลายพอดีค่ะ
ค่ะและจริงๆแล้วต้องบอกว่าการเล่นซีรีส์วายแต่เราเป็นสาวผู้หญิงเนาะฮะไปเล่นซีรีส์วายมีความรู้สึกยังไงบ้างคะไปเจอพี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมงานกันเนี่ยค่ะ
รู้สึกว่าตอนแรกที่แบบซ้อมในห้องค่ะก็เรายังนึกภาพไม่ออกว่าเอ้ยซีรีส์วายมันจะประมาณไหนเคยดูแต่ละครค่ะแต่ทีนี้พอมาเห็นฉากจริงก็คือฟินเลย
โอ้เป็นสาวหนูเป็นสาววายด้วยเหรอฮะ
<laughs> ก็ <laughs> ใช่ค่ะเพื่อนที่โรงเรียนก็คือฉ่ำเลยค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ผ่านการ cast มาด้วย
ใช่
นะฮะคือผ่านการ cast และกว่าที่จะได้มารับบทแวนด้าไม่ได้ง่ายเลยและวันที่เปิดกล้องเปิดตัวซีรีส์เนี่ยเห็นบอกว่าเปิดตัวกันบนเรือฮะ
ใช่ค่ะตอนแถลงข่าวก็คือแถลงบนเรือแล้วก็ล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่ามีทั้งคู่ยูริคู่วายแต่คู่วายเนี่ยจะมีพระรองแล้วก็คู่หลักคู่รองจะบอกว่าในเรื่องมีหลาย
ค่ะ
part ให้น่าติดตามมากค่ะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่รวมแบบความเข้มข้นทุกอย่างไว้เลยค่ะ
แล้วแวนด้าล่ะแวนด้าเขาจะมีคู่ของเขาไหมอ่ะ
แวนด้าไม่มีคู่ค่ะ
เอาไม่แน่นะไปดูกันในซีรีส์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาจจะอยากจิ้นก็ได้ค่ะ
คือ คนอาจจะจับจิ้นก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นคู่ยูริก็ได้แต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าซีรีส์เพียงสบตาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรในรั้วโรงเรียนเนี่ย ยังไงบ้างคะทำไมถึงชื่อว่าเพียงสบตา
จริงๆของหนูเป็น part มัธยมค่ะแต่ว่าเขาจะมี
ค่ะ
part มหาลัยคู่หลักเนี่ยจะอยู่ใน
อ๋อ
part มหาลัย
ค่ะ
แต่เพียงสบตาก็คือเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดการลึกซึ้งก็คือภาษาอังกฤษคือ eye contact ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือเขาจะอยู่ด้วยกันเรียนรู้กันแล้วก็มีประสบการณ์มากมายจะบอกว่าคู่หลักเนี่ยเข้มข้นมากค่ะทุกคนส่วนคู่รองก็ไม่แพ้กันค่ะของมัธยม
อ่า
เพราะว่าเขามีการแย่งชิงกันเกิดขึ้นจากศัตรูแบบทะเลาะกันเกลียดกันกลายมาเป็นรักกัน
ค่ะ สุดท้ายเป็นอย่างนี้จริงๆชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
ตีกันทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยนะก็แต่งงานกันเห็นหลายคู่แล้วเป็นแบบนี้เลยเหรอฮะ
จริงค่ะแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ แล้วเห็นบอกว่าบรรยากาศในการถ่ายทำซีรีส์วายเรื่องเพียงสบตาเนี่ยบรรยากาศเหมือนการจับปูใส่กระด้งจริงไหมคะ
ก็คือสนุกสนานแล้วก็ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
หนูคิดตอนแรกจะเครียดหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นปรากฏในกองก็คือสนุกเฮฮามากค่ะสนิททั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในละครเลยค่ะ
อืม ค่ะ คือในเรื่องเนี่ยหนู ในชีวิตจริงสนิทกับใครบ้าง
ในชีวิตจริง
ซีซีเป็นเพื่อนซีซีกันในกองเนี่ยค่ะ
ก็คือด้วยความที่เราซ้อมมาด้วยกันตลอดเป็นปีเลยค่ะกว่าจะเปิดกล้อง
ค่ะ โอ้
ใช่ค่ะก็เลยในแก๊งหนูจะมีแบบสามสาวก็คือเป็นแบบว่า
ค่ะ Mean Girl
Mean Girl หน่อยแล้วก็ หนูก็จะสนิทกับเพื่อนอีกสองคนที่เล่นด้วยแล้วก็พระเอกนายเอกพี่ๆก็คือสนิทกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
กับการถ่ายทำ
เพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เปิดใหม่โลกของหนูมากแล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างทำให้หนูได้ฝึก skill การเป็นนักแสดงมากขึ้นแล้วก็อยากขอบคุณผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสเลยนะคะ
เราจะได้ชมกันเมื่อไหร่ครับเพียงสบตา
ก็สามารถชมได้ทางช่องทาง GMM 25 เดือนประมาณเมษาค่ะ
ค่ะอ๋อเมษา
หลังรายการแฉค่ะ
เปรี้ยงแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันหลังนะเราจะฉกทีมนักแสดงจากซีรีส์วายเพียงสบตามานั่งพูดคุยกันด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักน้องสาลี่นะคะและอีกหนึ่ง part อีกหนึ่งบทบาทนอกจากการเป็นนางงามนอกจากการเป็นนักแสดงแล้วนะคะอีกหนึ่งบทบาทคือการเป็นนางแบบเห็นบอกว่าเดินแบบงานการกุศลหลากหลายงานด้วย นะคะไปเดินแบบงานไหนยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ครั้งแรกนะคะที่หนูได้มีโอกาสไปเดินแบบจริงๆหนูเดินไม่เป็นแต่ว่า
ค่ะ
ทาง TPN ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูอยู่ Next Universe
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปออดิชั่นค่ะของ M Sphere เป็นงานวันเด็กค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วทีนี้ฟรีไลน์ก็มาเป็นกรรมการค่ะ
ค่ะ
ทีนี้หนูก็เลยฝึกเดินแบบกับครูสอนเต้นค่ะ
อืม
จะเป็นครั้งแรกมากๆเลย หนูแบบสับสนในชีวิตเยอะแต่ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
คือวันนั้น cast หลายร้อยคน
ค่ะ
แล้วหนูผ่านเข้ามาได้ แล้วได้เดินแบบ หลังจากนั้นก็ได้ไปเดินแบบของเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
ค่ะ
แล้วก็งานซัมเมอร์ แล้วที่รู้สึกภูมิใจมากๆก็คือเดินแบบงานการกุศลค่ะ
อืม
ก็คือมีหลายองค์กรมาร่วมกันจับมือแล้วก็เป็นแฟชั่นการกุศลค่ะ
ค่ะ ก็มูลนิธิเสียงจากเรา The Voice นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าแกนนำนะคะการนำโดยพี่เก๋ชลดาเมฆราตรีนั่นเองนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะเพราะเด็กน้อยวัยเพียงแค่
ใช่ค่ะ
15 ปีค่ะร่วมงานการกุศลด้วยนะคะเป้าหมายในชีวิตของน้องสาลี่วางไว้ในวงการบันเทิงไว้ยังไงบ้างคะ
เป้าหมายของหนูจริงๆ หนูอยากเป็นศิลปินค่ะ
ค่ะ
ที่หนูทำมาฝึกมาทั้งหมดตั้งแต่เด็กเพราะว่าอยากเป็นศิลปินเหมือนพี่ลิซ่า
โอ
ตอนตอ้บคำถามเวทีถามว่าใครคือไอดอลของหนู หนูก็ตอบพี่ลิซ่าค่ะ
ค่ะ
เพราะหนูรู้สึกว่าเป็นศิลปินที่สร้าง Impact แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนได้
อืม
แล้วหนูชอบร้องชอบเต้นมากด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อร้องได้เต้นได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็แสดงได้
แสดงได้ค่ะ
นี่ ระหว่างการเป็นนักร้องระหว่างการเป็นนักแสดงระหว่างการเป็นนางแบบระหว่างการเป็นนางงามชอบอันไหนที่สุดคะ
ศิลปินค่ะ
โอ้และตอนนี้ล่ะเริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นศิลปินยังไงบ้างแล้ว
จากที่หนูฝึกมาแบบสักพักใหญ่เลยก็คือ ได้มีโอกาสไปรายการมงลงไมค์ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากค่ะ เป็นรายการแข่งขันร้องเพลงของผู้เข้าประกวดนางงามแต่ละเวทีค่ะ
โอ
มา battle กัน
้
เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้ร้องเพลงในงานประกวดจริง ๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ว่าจะปังหรือจะเป็นยังไง <laughs> มงจะลงไหม
มงจะลงไหมนะคะอันนี้คือสำคัญมากๆมงลงไหมชื่อรายการโอ้ชื่อน่ารักจังเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มงลงไหมและจะมงลงหัวหรือเปล่านะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนอกจากการเป็นนางงามแล้วก็โชว์ฝีไม้ลายมือเรื่องของการร้องเล่นเต้นโชว์อย่างเต็มที่ด้วยแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ของสาลี่ชนิดาภาไม่ได้ง่ายหนูอยากจะบอกอะไรกับผู้อยู่เบื้องหลังอยากจะบอกอะไรกับความฝันของตัวเองบ้าง
หนูก็อยากขอบคุณคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะที่ support หนูรู้สึกว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จะทำให้เราเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จ หนูก็เลยอยากขอบคุณแม่มากๆที่ support ให้หนูได้ไปเรียนร้องเรียนเต้น และความฝันของหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะว่ามันต้องมาจากใจ ถ้าเราชอบเรารักเราก็ต้องทุ่มเทกับมันค่ะ แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ใครที่มีฝันเหมือนหนูก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทสุดตัวเลยนะคะ
นะคือต้องบอกว่าถ้าผู้ใหญ่เห็นแววค่ายหนังค่ายละครค่ายเพลงเนี่ยนะคะจะติดต่อน้องสาลี่ได้ยังไงบ้าง
ก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะสาลี่
ค่ะ
Zesty ของ IG แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันค่ะ
โอ
สาลี่ Zesty SALEE ZESTY ค่ะ
้ แปลว่าอะไรคะ
Zesty แปลว่าสดใสสดชื่นค่ะ ถ้าเป็นรสชาติจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหนูก็เลยชอบมากค่ะ
โอ้เซสซี่
Zesty ค่ะ
เซซี่นะคะอ่ะขึ้นอยู่หน้าจอแล้วคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามน้องได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเด็กน้อยวัยเพียงแค่ 15 มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นศิลปินเหมือนพี่ลิซ่าและตอนนี้เดินตามความฝันของตัวเองนะคะรวมไปถึงผลงานการแสดงล่าสุดกับซีรีส์วายที่มีชื่อว่าเพียงสบตาจะออกอากาศทาง GMM 25 เร็วๆนี้นะคะอยากจะบอกอะไรนะคะกับแฟนคลับบ้างคนที่ support น้องสาลี่มาโดยตลอดคะ
อยากจะบอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือแฟนคลับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆทุกคนอยากจะขอบคุณมากๆจริงๆที่ support และก็อยู่ด้วยกันค่ะ
นี่คำถามสุดท้ายนะคะซึ่งคำถามนางงามและค่อนข้างยากนะคะตั้งใจตอบดีๆนะถามกันอย่างนี้เลยค่ะว่าจะมาเวทีการประกวดนางงามอีกไหมหรือจะโรดทูเวทีไหนอีกไหมคะ
ได้ค่ะ สำหรับหนูความฝันหนูจริงๆ คือเป็นศิลปิน แต่ตอนที่หนูได้ไป NextU ค่ะ
ค่ะ
คือชอบมากที่แบบการประกวดนางงามมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้ทำ หนูก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะไม่แน่ค่ะ ที่จะได้ประกวดครั้งต่อไปค่ะ
นะคะตอนนี้เรียกว่าเก็บประสบการณ์ฝึกฝนฝีไม้ลายมือให้เต็มที่และวันหนึ่งความฝันนะฮะจะมาอยู่บนศีรษะของเราอย่างแน่นอนนะฮะกราบขอบพระคุณน้องสาลี่ชนิดาภากราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ